อยู่กับผม nine PS เช่นเคยซึ่งหายไปนาน เออ ก็หาวิธีใช้ Mobizen นะครับ ซึ่งก็ใช้ได้แล้ว ของผมมันต้องเชื่อมต่อกับคอมครับผม โอเค วันนี้จะมาสอนโหลด Map Survival Craft ครับ ขั้นแรกให้กดไปตรงนี้ กี่เคาน์เตอร์ครับผม นี่ครับ กดไป แล้วก็กดอันที่สองนะครับผม กดเข้ามาลองโหลดนิดนึงครับ ขอย้ำใช้เน็ตหรือ Wi-Fi ก็ได้นะครับผม ใช้ได้หมดครับ ที่คุณไปดูมาตอนแรกผมไปดูเห็นมันบอกว่าใช้ได้แต่ Wi-Fi พอผมมันดูจริงๆ อ้าว เน็ตมือถือใช้ได้นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เน็ตมือถืออยู่เนี่ยขี้เกียจใช้ Wi-Fi โอเค มาเลย เออ ที่ผมจะหาก็คือแป๊บนึงนะครับรอสักครู่ ที่ผมจะหา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือ ก็คือ ก็คือ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตตัดนะครับ นี่ครับเจอแล้ว โอเค ถ้าคุณได้ world ที่คุณอยากได้แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนะครับผม นี่ครับดาวน์โหลด แต่ว่าผมดาวน์โหลด map แล้วแหละ โอเคครับ ถ้าดาวน์โหลดแล้วให้คุณกดออก กดออกมา แล้วก็เข้าไปที่ world แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค นี่ไง ไททานิกสองที่ผมโหลด map มา โอเค แค่นี้อันเสร็จในการลง map Survival Craft นะครับผม เออสำหรับ พี เอส วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ See you.